สรุปคณิตประถมที่ใช้เรียนต่อม.ต้นชุดที่หนึ่งเรื่องของตัวประกอบ EP ห้า ในตอนนี้ครับเราจะเข้าสู่อีกหนึ่งส่วนที่เราดอกจันกันนั่นก็คือแยกตัวประกอบเพราะตัวนี้เริ่มจะมีการใช้จริงจังมากขึ้นนะครับแล้ววิธีแยกตัวประกอบเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันสองอันด้วยกันนั่นก็คือการตั้งหารสั้นกับการแยกต้นไม้ซึ่งตรงนี้เราจะขอคุยละเอียดกันสักนิดนึงโดยเริ่มจากการตั้งหารสั้นเป็นอันแรกกันดีกว่าครับอย่างแรกที่เราจะต้องมาคุยกันสักนิดนึงก็คือความหมายของการแยกตัวประกอบเนาะคำว่าแยกตัวประกอบเนี่ยมันคือการเขียนจำนวนเขียนตัวเลขเนี่ยให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะครับซึ่งมันอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลากหลายในอนาคตก็เลยจะต้องทำให้เป็นไว้หน่อยทีเนี้ยมาคุยกันสักนิดนึงอย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าจงแยกตัวประกอบของเลขหกเราก็แค่ต้องเปลี่ยนเป็นเลขหกเป็นตัวอะไรนะคูณกันได้หกครับซึ่งก็ไม่ยากเลยอันนี้อยู่ในแม่คูณตัวเลขน้อยๆมันก็จะนึกออกง่ายครับเช่นหกเนี่ยมันคือสองคูณสามมีค่าเท่ากับเลขหกถูกไหมครับสองเป็นจำนวนเฉพาะสามเป็นจำนวนเฉพาะก็ถือว่านี่คือการเขียนแยกตัวประกอบที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ดีพร้อม แต่ถ้าเกิดคราวนี้ครับตัวอย่างที่สองจงแยกตัวประกอบของเลขยี่สิบครับเราก็อาจจะมานั่งนึกเหมือนเดิมแหละอะไรนะคูณกันได้ยี่สิบซึ่งในหัวแต่ละคนมันคงนึกเลขที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะตัวเลขอย่างยี่สิบที่มีอยู่ในแม่สูตรคูณหลายๆอันเนี่ยอาจจะนึกคนละอันกันก็ได้แต่อย่างอันเนี้ยพี่ฐานนึกตัวนี้ขึ้นมาครับว่ายี่สิบเนี่ยมันคือสี่คูณห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบเพียงแต่เราจะถือว่านี่คือการแยกตัวประกอบที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากว่าเลขสี่เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับเลขสี่เป็นเลขคู่ยังเอาสองไปแยกเอาสองไปหารเพิ่มขึ้นได้และเลขสี่เนี่ยหลายคนก็รู้ว่ามันคือสองคูณสองใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าเปลี่ยนครับยี่สิบมันก็คือสองคูณสองคูณห้าครับก็จะถือว่าเนี่ยเป็นการแยกตัวประกอบที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์งั้นไอการแยกตัวประกอบที่มันอาจจะยากขึ้นนิดนึงก็คือเวลาเราแยกตัวประกอบหรือแยกตัวเลขเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันแล้วบางทีบางตัวเลขอาจจะเป็นจำนวนเฉพาะตัวโตๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะแยกพื้นฐานให้ได้ครับและแน่นอนหนึ่งในวิธีที่เราจะมาคุยกันก็คือการแยกตัวประกอบด้วยการตั้งหารสั้นซึ่งในตัวอย่างที่สามเนี่ยจงแยกตัวประกอบของเลขสี่สิบครับพอเลขบางตัวมันตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยหนึ่งในวิธีที่คุณครูหลายๆท่านจะแนะนำให้ทำกันก็คือการตั้งหารสั้นหมายความว่าให้เอาเลขสี่สิบตัวนี้ครับไปหารออกนึกตัวอะไรหารได้หารส่วนใหญ่ก็จะแนะนำตัวง่ายๆก็คือเลขสองไม่ต้องมาตลกใช้เลขหนึ่งกับพี่ถามไม่ต้องนะเริ่มที่สองนะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะงั้นถ้าเกิดเราเอาเลขสองไปหารครับอย่างอันนี้ก็ง่ายเลยเพราะว่าสี่สิบหารสองเนี่ยได้ยี่สิบนั่นเองถูกไหมครับ แต่ยังหารต่อได้นี่เห็นชัดๆเลยแม่สองหารได้ถูกไหมสองหารยี่สิบได้เลขสิบครับและเลขสิบเลขสองก็ยังหารได้อีกครับสองคูณห้าได้สิบครับแต่อย่างเลขห้าเนี่ยถ้าเกิดเรามาเจอจำนวนเฉพาะไม่ต้องหารให้เสียเวลาก็สามารถหยุดได้เลยครับและเราก็จะถือว่าไอ้การแยกตัวประกอบตัวนี้ก็คือการนำแนวตั้งกับตัวเศษตัวสุดท้ายสองตัวนี้มาคูณกันนั่นเองครับสี่สิบเนี่ยก็เลยเป็นสองคูณสองคูณสองและคูณห้าครับสอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด ห้า สี่สิบถูกต้องครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับเราก็จะใช้การตั้งหารสั้นนั่นเองครับหรืออีกสักหนึ่งตัวอย่างจงแยกตัวประกอบของเลขหนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆพอเริ่มเลขยิ่งใหญ่ขึ้นก็ยิ่งน่ากลัวแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยพี่ถาบอกก่อนเลยถือว่าเป็นเลขที่ง่ายนะครับอย่างน้อยเนี่ยสมมติมาทางหารสั้นก็น่าจะเห็นกันชัดๆว่าเลขสองหารลงตัวแน่นอนตัวเนี้ยเอ่อเอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปหารสองครับก็จะเหลือเลขเก้าสิบครับเอ่อเก้าสิบเนี่ยตอนเอาสองมาหารต่อเนี่ยตรงนี้มีประเด็นใครที่หารในใจไม่ได้เนี่ยพี่ถาอาจจะต้องฝากยกระดับตรงนี้ขึ้นมานิดนึง การหารไม่จำเป็นจะต้องหารในใจได้ทุกตัวแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าตัวหารเป็นเลขหลักเดียวอย่างเลขสองแบบเนี้ยสอง สี่ แปดเหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบได้สี่สิบห้าเนี่ยควรจะหารในใจได้ถ้าหารในใจตัวเลขแบบนี้ไม่ได้เนี่ยเสียเปรียบมากๆแล้วก็จะเป็นผลเสียละต่อการมาเรียนคณิตศาสตร์เพราะว่ามันน่าจะมีจุดตะกุกตะกักอยู่หลายอันอันนี้อาจจะต้องยกระดับการคิดเลขอย่างน้อยการหารในใจของตัวหารที่เป็นหลักเดียวเนี่ยมันควรจะต้องพอทำได้นะครับอ่ะแล้วทีนี้สี่สิบห้าครับเอ่อแม่อันนี้พี่ถาเลือกแม่สามมาบางคนอาจจะเลือกแม่ห้าอันนี้แล้วแต่นะครับก็ย้ำอีกทีว่ามันควรจะหารในใจได้สาม หนึ่ง สามเหลือเศษหนึ่ง สาม ห้า สิบห้าก็คือหารได้เลขสิบห้านั่นเองครับและตัวนี้พี่ถาเลือกเลขสามเช่นเดียวกันสาม ห้า สิบห้าเจอจำนวนเฉพาะแบบนี้ก็จะหยุดครับการแยกตัวประกอบตรงนี้เราก็จะได้ว่าแนวตั้งกับตัวเศษตัวสุดท้ายเนี่ยจับมาคูณกันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันก็คือสองคูณสองคูณสามคูณสามแล้วก็คูณห้านั่นเองครับผมจบตอบครับ งั้นอย่างในตอนนี้เราก็จะพอเห็นว่าไอ้การตั้งหารสั้นเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ทำเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยปัญหาหลักอยู่ที่การคิดเลขโดยเฉพาะการที่หารเลขในใจไม่ได้เลยเนี่ยพี่ถามว่าอันเนี้ยมีปัญหาควรจะต้องทำได้แหละการหารในใจแบบที่ตัวเลขเป็นหลักเดียวหรือมีทดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ควรจะได้นะครับอันนี้พี่ถาฝากเลยพี่ถาย้ำอีกทีนะพี่ถาไม่ใช่คุณครูสายประเภทแบบย้ำให้เด็กคิดเลขเร็วๆพี่ถาไม่ต้องการเร็วขนาดนั้นแต่ไม่ควรช้าเกินไปจนเป็นอุปสรรคต่อการเรียนเพราะว่ามันช้าเกินไปมันตะกุกตะกักมันก็จะมีแต่ความทุกข์เวลาเรียนเลขทั้งนั้นแหละอย่างน้อยที่สุดมันก็ควรจะทำได้ บางเรื่องที่มันควรในใจได้บ้างก็ควรมีติดตัวการบวกบางตัวไม่ยากมากบวกในใจได้บางตัวมีทดนิดๆหน่อยๆบวกในใจได้การหารที่ตัวหารเป็นหลักเดียวแบบนี้ก็ควรจะหารในใจได้บางอันก็ควรจะต้องคิดเลขในใจได้อยู่นิดนึงเหมือนกันอ่ะเรื่องพวกนี้ครับฝึกฝนก็ได้จากคนที่คิดเลขค่อนข้างช้ายันม ห้านะเว้ยยังเป็นคนบวกนับนิ้วยันม ห้าเนี่ยแต่พี่ถาก็ยังเรียนเลขได้เก่งไม่มีปัญหาอะไรก็มีกระดาษทดก็แค่ทดอ่ะ <laughs> แล้วบางตัวก็หารในใจได้คิดเลขในใจได้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องฝากจริงๆนะครับแต่หารสั้นเนี่ยส่วนตัวพี่ถาพี่ถาไม่ค่อยเน้นเพราะว่า ตัวพี่ถาเองแทบจะไม่ใช้วิธีหารสั้นในการแยกตัวประกอบเลยพี่ถาน่ะชอบใช้การแยกต้นไม้มากกว่าแยกต้นไม้น่ะมีประสิทธิภาพมากกว่าหารสั้นมากกว่าเยอะแล้วก็ทำได้ไวกว่าด้วยเออซึ่งเดี๋ยวว่ากันในตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนนะครับเจอกันอีกทีตอนหน้าอย่าลืมนะฮะคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับตอนนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับ